ก็งานวันนี้นะคะเป็นงานเดินแฟชั่นโชว์เครื่องประดับเพชรนะคะของบริษัท KK Diamond นะคะที่กุ๊กไก่จัดทำขึ้นนะคะเพื่อ เปิดการประมูลในเดือนธันวาคมเดือนหน้านี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นของธุรกิจเพชรแล้วก็เป็นงานวันเกิดกุ๊กไก่ที่กุ๊กไก่อยากจะให้ทุกคนมาร่วมงานแล้วก็มีความสุขด้วยกันนะคะรู้สึก happy มากเลยที่ทุกคนมาร่วมงานนะคะแล้วก็มีพี่ๆทุกท่านนะคะมาเป็นแขกรับเชิญนะคะไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินทุกท่านเลยนะคะก็ดีใจแล้วก็มีความสุขในงานวันนี้นะคะ happy
รวมมูลค่าแล้ว
รวมที่โชว์ทั้งหมดทั้งงานไหมคะ
อ่ะ
ก็ หลายพันล้านบาทค่ะ
เออ จริงๆคุณกุ๊กไก่มีชุดไหนที่รู้สึกว่าเราอยากจะภูมิใจนำเสนอ
จะเป็นชุดที่กุ๊กไก่ใส่ขึ้นโชว์บนเวทีนะคะจะเป็นเม็ดใหญ่เลยนะคะอันนั้นเม็ดละสี่สิบสองกะรัตนะคะเป็น Diamond Yellow นะคะเม็ดใหญ่แล้วก็คุณภาพเพชรสวยมากนะคะแล้วก็กำไลแล้วก็เซ็ตเพชรที่ดาราใส่บนงานก็รู้สึกว่าเป็นคอลเลกชันที่สวยงามนะคะที่หลายคนชอบมากค่ะแรงบันดาลใจนะคะก็จะเป็นสไตล์ yellow นะคะส่วนข้อมือเสือเนี่ยก็จะเป็นสไตล์กุ๊กไก่เองกุ๊กไก่เป็นคนชอบนะคะลายเสืออยู่แล้วแล้วก็ประดับเพชรนะคะ ด้วยนะคะแล้วก็ มีจี้นะคะ สี่สิบสองกะรัตซึ่งเป็น yellow เหมือนกันก็จะมีความเหลืองอร่ามของทองแล้วก็ diamond เป็นเพลงไทยเพลงแรกของกุ๊กไก่ก็ปล่อยไปประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะ หรือว่าสองเดือนกุ๊กไก่ไม่แน่ใจแล้วนะคะ <laughs> ลืมแล้วนะคะ เพลงเยอะมากก็คนติดตามเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็หลายคนชอบกุ๊กไก่ก็ happy ใช่มีเพลงใหม่เยอะแต่ว่าหลักๆเลยของการนำเสนอเพลงหรือว่าซิงเกิลที่กุ๊กไก่ประทับใจมากที่สุดคือเป็นเพลงสากลค่ะ เก้าเพลงเลยเป็นเพลงของกุ๊กไก่เองที่จะจัดโชว์ขึ้นในการแสดงถัดไปนี้ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านไปดูนะคะ ว่าการแสดงกุ๊กไก่เป็นยังไง ไก่ก็คาดหวังระดับสากลเลย เพราะว่ากุ๊กไก่แต่งเพลงสากลสไตล์แบบที่กุ๊กไก่ชอบนะคะ จริงจังเลยกุ๊กไก่อยากเปิดคอนเสิร์ตนะคะ กุ๊กไก่ชอบร้องเพลง แล้วก็อยากจะแบบแสดงการแสดงร้องเพลง แล้วก็โชว์เต้นในหลาย ๆ งานนะคะ ก็หลายคนชอบกุ๊กไก่ก็ happy ค่ะ ก็กุ๊กไก่ก็ยังโสดค่ะ <laughs> ก็นะคะ ประมาณนั้น <laughs> ทักได้ อ๋อ พูดเล่นค่ะ แต่ก็โสดค่ะ ก็นะคะ ธุรกิจเครื่องประดับเพชรของกุ๊กไก่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังหลายคนนะคะ สนใจเยอะมากนะคะ สามารถติดตามธุรกิจเพชรของกุ๊กไก่นะคะ ซึ่งจะมีการจัดประมูลในเดือนธันวาคมนี้ ที่เพจ KK Diamond ไม่พอนะคะ นอกจากงานประมูลแล้วนะคะ จากหลักร้อยล้านกุ๊กไก่ลดเหลือหลักแบบล้านเดียว สิบ ล้าน หรือว่าหลักพันล้านก็ลดเหลือหลักล้านอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของการประมูลหลังวันเกิดกุ๊กไก่จะมีการลดราคานะคะ ในงานประมูลด้วย แล้วก็ส่วนใครจะติดตามผลงานเพลงนะคะ หรือติดตามกุ๊กไก่ทุกอย่างเลย ติดตามได้ที่ช่องนะคะ เพจ KK Diamond นะคะ ทั้ง TikTok YouTube Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ ติดตามได้เลยค่ะ
ไก่พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็งานวันนี้นะคะกุ๊กไก่
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ตั้งใจทำขึ้นนะคะ เพื่อนะคะ โชว์เครื่องประดับนะคะ แล้วก็ธุรกิจอย่างมีคุณภาพ แล้วก็จัดงานวันเกิดด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขกุ๊กไก่รู้สึกขอบคุณคุณสุมณีมากๆเลยที่มาร่วมงานกุ๊กไก่ในวันนี้ แล้วก็กุ๊กไก่อยากจะมีแหวนเพชรมอบให้คุณสุมณีวงนี้ อันนี้กุ๊กไก่ตั้งใจ
นะคะ
มอบให้ค่ะ
อันนี้จะมั่นกันเลยเหรอคะเนี่ย
<laughs> มอบให้คุณแม่
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณกุ๊กไก่นะคะ
นี่ค่ะ
วันนี้เนื่องจากเป็นวันเกิดนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ
มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีติดอันดับโลก รวยและแบ่งกันบ้าง
ได้เลย
<laughs> เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยเก่งมาก คุณออกแบบเองทั้งหมดก็แบบ
ขอบคุณค่ะ ออกแบบเองแล้วก็มีสไตลิสต์ออกแบบให้ด้วย
มีสไตลิสต์ออกแบบด้วยเก่งมากค่ะเก่งมาก
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะค่ะนะคะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะมีความสุขด้วยนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณคุณแม่มากเลยที่มาร่วมงานหนู
ค่ะ
หนูมีความสุขมากเลยที่ได้เห็นคุณแม่มางานค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้คุณแม่มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะสมพรปากค่ะ
นะคะ
สมพรปากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ดีใจที่วันนี้นะคะเห็นนะคะคนรุ่นใหม่นะคะ มีความสามารถอย่างนะคะก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีชื่อเสียงไประดับโลกเลย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ